สวัสดีท่านทายครับเพื่อนๆสมาชิกศูนย์สจจตำบลบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ลุงก็ หมอพืชประจำชุมชนนะครับ ก็ลงสวดแปลงพยากรณ์ ของทุเรียนนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ช่วงเช้าแบบนี้ต้นสัปดาห์นะครับของวันจันทร์ ก็มีการลง สุ่มสวด สวนทุเรียนนั่นเองนะครับ ว่าจะมี เชื้อโรคเชื้อราหรือแมลงอะไรบ้างที่เข้ามารบกวนในสวนทุเรียนนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนไปยังสมาชิกพี่น้องที่ทำสวนทุเรียน ในกลุ่มสวนทุเรียนนั่นเองนะครับ เมื่อพบ ปัญหาต่างๆที่เกิดจากโรคแมลง เราก็แจ้งรายงานไปยัง เจ้าหน้าที่ เกษตรตำบลนั่นเองนะครับ เพื่อ ทำเป็นการบันทึก รายงาน ลง รายงานไปยัง สำนักงานเขต นะครับ เพื่อให้ได้รู้กันว่าสวนทุเรียนในช่วงระยะนี้มี อะไรเข้ามารบกวนบ้างนะครับ วันนี้ลุงก็มาทำคลิป ช่วงเช้านะครับ พบปะกับ ทีมงานและก็สมาชิกพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนนั่นเองนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เราก็ต้องหมั่น ตรวจสอบ ตรวจสาทุเรียนด้วยนะครับว่า เขาจะป่วยหรือไม่นะครับ บริเวณที่ ติดกับพื้นดินที่โคนที่รากนั่นเองนะครับ ไปดูนะครับว่า ต้น ที่ เราต้องมาดูแลกันนะครับ ก็ไปดูในเรื่องของระบบรากนะครับ บริเวณ ที่ติดกับดินนั่นเองนะครับ ว่ามันจะมีน้ำเยิ้มหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะ ตามลำต้นแล้วก็ต้องกิ่งด้วยนะครับ ก็ต้องหมั่นตรวจตรานะครับ ไม่งั้น มันสายเกินแก้ถ้าหลายวันเข้าสวนอีกครั้งนะครับ เราก็ต้องพยายามบ่อยๆนะครับ พยายาม ติดตามแล้วก็ สวดจาดินที่มีความชื้นก็ปล่อยให้เชื้อโรคขึ้นมา บ่อยนั่นเองนะครับ เราก็ต้อง ใช้ สารชีวพันธุ์หรือว่าเชื้อราไซโครนั่นเองนะครับ มาราด ทรงพุ่มหรือในการทำการฉีดพ่น บริเวณใต้ลำต้นใต้ทรงพุ่มนั่นเองนะครับ หรือว่าบริเวณที่ รากเขาอยู่นั้นนะครับ เราก็ ต้องทำการ ป้องกันซะก่อนนะครับแล้วก็เรื่องโรค หรือว่าแมลงต่างๆนั้นเราก็ต้องใช้สารชีวพันธุ์นั่นแหละครับเนาะนะครับ เพื่อเป็นการ ยับยั้งป้องกันแมลงต่างๆนะครับ ในช่วงนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น เพลี้ยไก่แช่นะครับ ที่ลงตำลายใบทุเรียนอ่อนนั่นเองนะครับ หรือว่าเปสลัด นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมและก็ติดตาม ของศูนย์สจจตำบลบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ